สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่าน
ไปนั่งทำอะไร
พ่อครับ
เอาเอาติไปปูสารนู่น
น้องสลาคือเก่าพี่น้อง
นี่นี่สาตัวใหม่เดี๋ยวมาปูนะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมื้อนี้กินข้าวนำกันเนาะ อากาศหนาวๆต้องกินร้อนๆ ต้มไก่พี่น้อง
เอามาปูโซ่เนี่ย
ต้มไก่บ้านอากาศหนาวสดร้อนๆโอ้
ทายาใหม่ลูกกินอ้วน
ไปเทนกันเคนเหรอ
เขา
ทายาออกโหลดมาหันกิน
ไปแล้ว
เห็นมันเศร้า
กลับแล้วต้ม
ตำรวจนะ
กลับแล้วต้มปุ๊บหรอบ่
พอลูกพ่อพ่อพ่อ พอนะลูก พอพอพอ ลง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 
อ่ะย่อไปกินเลย ผักเอาไปน้ำลัง
ขวานเรียบร้อย
ไปเลย เอ้ยลงมาแล้วบ่
แซ่
อุ้ยอุ้ย
ตักให้ไปนี่
มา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 
นะ
อย่ามาใกล้อย่าน้ำห้อนนี่
ให้มึงน้อย
อีกไหม อีกไหม
เอามาผักกาดซ่อมนะผักกาดซ่อมดิบนะ
กินนิบบ่
ลวกไปแล้ว
ย่างแล้ว
วิ่งอะไรทำไมถึงไปต่อ
เอากิน
ตั้งเอาสารในตู้นะ
อย่ามาใกล้ถ้วยได้นิดหน่อย อ่อนนี่
ก็เลยลวกกิน ก็เลยลวก
ไม่กินอ้วน
โอ้ยมันสุกแล้วตักมาเลยอ่ะ
แล้วลุงแกพออยากกินอยู่
โอ้ยเออกับตัวดิบกับตัวดิบตัวสุกกับตัวสุก
ไม่กินนมย่าง
อาตีกอนคืออะไร คือจอนะคือแก่จอ หลักจอนะ
ไป
หยิบมึงหน้าซีแก้วนี่
ใส่ใส่บะลายเอามาเลย
สวยหน่อย
มาเด้อพี่น้องไปไปไปกินข้าวกับแม่ไป
อืมบ่
เอา เป็นหยัง
ไม่อยากกระยังก้อยก่อนเลย
พอ เอาลงมากราบมันหน่อย
นี่พี่น้อง
สบายดีป่ะลูก สบายดีป่ะลูก แม่บอกว่ากินอย่างเดียวแม่บอกไม่สนใจอะไรเลย
มันเห็นมา ใช้ก้นนี่บ่
น้ำ
อืม
มันบอกข้างหน้ามันสุดลง นี่คือดากไก่
ไปไปเอาไปไปนี่
ตัวมันอยู่ตอนตักนะ
หมดหนูดูไขมันมันเบิดอ่ะ
กินข้าวแรงเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงเด้อ
โลกก็เลยทำ
กินตะเวียงตะเวียงกันแย่ง่ายเขาหูไฟหูม่านจบ
สักแหงยัง
ก่อนมึงสิสั่งแห่งนะมึงเก็บเอาเสื้อผ้าหนาวมึงออกมาจากห้องก่อน หนาวนี่รอ
บนป้านั่นน่ะ น่า
เอาเรื่องมากที่บ่ได้ได้ยุ่งหลายนี่
โอ้ยแพง
ยามหนาวแห่งยุ่งหลาย
แม่แม่ป้อนมันนะ นะ กินมันแล้วลูกเนาะแม่บอกมันกินมัน มันแม่ก็จะ กินเบิ่งก่อนนะแสบบ่แสบกันนะ บ่ทันกินว่าบ่แสบนะ
บ่อยากเนาะ
ผักกาดส้มนั้นลวกเมื่อเลยติ
ยัง อืม
เอามาอยู่กับตำขวน
ก็เอาปัดตอนนี่เนาะ
เอาละเนาะ กินแล้ว
ตกผัก
เออ
กินสิ่งไก่บ่ นี่ไหมคะลูก
กินไหนหนูได้ กินไหน
กิน กินหมูเอากินหมูนะ
กินไหน
กินหมูเดิน
ฝนตกซื่อๆดอก ถ้าฝนบ่ตกนี้
เดี๋ยวแม่นอน
เปล่าที่นะ
มันหนาวแล้ว
มันตกไปเอา
แม่ มูเด็ก เอาไว้
ซื้อเคสมาให้บักมอส แสนสามสิบ
โอ้ มันคืออะไรเนี่ย
นั่น
นี่แบบนี้จิโน่
อืมมาแล้ว
ระวังเรือหางแวบๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอามา
กินมัมลูกกินมัมจังใหญ่ใส่บวงกับตอนนั้น
มึงเห็นจังหวะ
เอ้ย
กินหมูแต่
นั่งอยู่นั่งอยู่
มือมึงนอนกูหอน
หมู
เบิดเลยลูกหมู
เมื่อเรารู้
กินไก่นี่ กับบักห้ามกินเบิด
กินไก่ มึงมากินเหรอฮะ
อืม
มีแนวหนึ่งอยากกินแนวหนึ่ง
มันได้แบบ
เออเนี่ยมันก็เย็นแบบ
ต้มไก่
อาบเร็ว
แจ่วหมักนาว
คือแบบเร็ว
เอาไปเลย น้องอาบน้ำเลย
ใครหรอ
เดี๋ยวมันลงถ้วย อยากเก่งไปเก่งเอาเมียนี่ลูกกินมาทำกันปวดมา โอเค สอนดูเด็กไหม
ในผักกาดซ่อมจังอีกเลยไปไว้ครับ
กินแล้วกินแล้ว อืมชุดเข่าเขาเลย อืมนั่นแหละแล้ว
ตอนนี้หมากโม เกลื่อนถนนอยู่
อ่าถูกก็ อันนั้นเลย
กูเลยย่านซุบอกกินสู้ตำบักถั่ว
มันจะแบ่งไปเบิ่ง
ฮอด อย่ามันเหลือเนาะ
อืม อย่างเป็นเลย ใส่เบิ่งไหนเอาสิมันหายก่อน นี่นี่
มันบ่แดดมันก็ตักเครื่องบ่ได้แล้วคะแนน
นี่ไปสอดตีนเขาดิ
มันสอกมันเนาะ
ไก่ไก่
ดู กระโดดน้ำบ่
โน่มื้อตำบักหุ่งโน่
จะบอกเอา
เออมาให้แม่ให้แม่ นี่ตัดขึ้น น้ำมันตัวไหนจ้ะ
เอา
เอายังจ้ะ
เละเละ
โอ้ย
อยากกิน
อย่าเฮ็ด
อยากกิน
กินเองดอก
เอา
ไม่พูดขี้เกียจเนี่ย ไม่
อย่าเห็ดเปื้อนเด้อ
<laughs>
ให้อาบน้ำยามค่ำได้
หนาวแล้วเพิ่นเนาะ
ปฏิเน่าเด้อค่ะ
อืมเจ้าว่าคนสิมาบ่จักไปเฮ็ดลงเฮ็ดลง ข้ามมาบัดยาล่มเด้อบัดนี้
เงียบเนาะสงัด
เออเจ้าว่าคนสิมาบ่จัก ตอนเมื่อกี้ยังล่มอยู่
หมด
หมดเรื่องวิชาระดู
มากับมาแล้วเสร็จเลยได้ หมดเตียงบ่เป็น โอ๊ยก๋วยเตี๋ยวแตก กระดูกสันหลัง
อ้าวบ่มีปัญหาดอกมาแล้วเขานะ
บ่มีแล้วปัญหา สิตากเขา
แล้วแต่เกี่ยวบ่
ไปกิน
ยังเหลือเม็ด
มันกินใจ
สิ่งใดก็กินหมดแล้ว ระวังกระดูกมันเบื้องมันจะเอากระดูกมันออกฮะ
เออนี่อาบน้ำแล้วเบิ่ง
ไปใจเด้อ
อย่างนี้ลูก
อืม ตอนใหญ่เนาะ
อืม โดย พัก
กินบ่ พี่ยังจ้ะ เงินอยู่หัวบักสิบ่ฮะ
ยัง
อีซ่านมมาเริ่มที่ก็เริ่มอีกแล้วคัน เริ่มคัน กูยอม ได้ลูกก็ตายจ่อย
ไม่แห้ง
เริ่มที่ก็มีแห้ง
ที่ลงเนี่ย ที่
ไปแม่
บังปลาลุงนะลง
สิ นั่งลง แล้ว
อย่าไปเห็นมันนะลูกอย่าไปเห็นมันนะ
บ่ไปได้
บน
อืมกล้องสิยากนั่งลง
มามาบุญค่ะ ปันมาทุนค่ะ
มาพี่มาพี่มาพี่
มาปาดึง
เจ้าบอกเจ้าหยิบมาทีละอัน
ไปที่ปันมาดุน
อืม ไปถึงบังปลาลุง
มึงดูผลรายงานแป๊บสี่บางป่าลุงมาสั่งโอ้ ออนซอนเด้
เอฟซีบ้าง
ไปที่
เอฟซีคือบางป่าลุง
ถ้าตำมักถั่ว
เมียที่อยู่
ไปตามมา
บ่ว่า
อืม
มึงมาตามอ่ะ
อืม
โอ้สมพอมันจังแซ่บ
มื้อหน้าตามให้พ่อมึงกินเด้อ
อืม
เฮาว่ามันบ่แซ่บ
ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
สบายดี